อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Joy of Life นะครับ หรือหานชาเอ่อหานท้าชะตาฟ้านะครับ ตอนนี้ก็มีการเลื่อนเปิดนะครับไปถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมีจะบอกเอ่อห้าอาชีพแบบแน่นๆเลยนะว่าสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเล่นอาชีพไหนง่ายกว่านะครับอ่าอันนี้ก็คือผลโพยนะครับ คนไทยเล่นเซฟสามเยอะที่สุดนะครับลิ้นหวานเออนะเผื่อเพื่อนๆอยากจะเจอคนไทยเยอะๆก็ไปเซฟสามได้นะครับ แต่จริงๆเซฟอื่นมันก็คนไทยหมดน่ะแหละเกมนี้เพียงแต่ว่าเออเซฟสามเนี่ยกิวใหญ่กิวใหญ่ไปเซฟสามมันเยอะ มีจะบอกว่ามีกิวที่มีรู้จักมูนไลท์เบดอะกิวสุลต่านใหญ่ๆเข้าไปเซฟสามกันเยอะนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบเอออยากไปปะทะกับยอดฝีมือยอดยุทธจอมยุทธอันดับหนึ่งก็ไปลองได้นะครับ ของหมีนี่ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดมีสี่เซฟหมีก็คงลงเซฟสามมาเจอหมีได้นะ ถ้าเกิดใครเป็นสาวกมูนไลท์เบดก็มาเจอหมีได้ เจอที่นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าเจอกูแล้วกระโดดสับกูนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เจอก็เออลงดันทักทายกันได้นะครับ อ่าต่อไปก็คือเกมก็จะมีประกาศเลยนะครับ เห็นป่าวว่าเลื่อนไป สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ แล้วก็จะมีของแจกทองล็อกห้าร้อยก้อน หินวิญญาณห้าร้อยก้อนนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาด้วยนะครับอ่าต่อไปในส่วน ห้า อาชีพนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อย คือจริงๆเกมเนี้ยมาเล่นได้ทุกอาชีพแหละ แต่เพียงแต่ว่ามีจะบอกว่าอาชีพที่ โอ พี จากผู้เล่นเซฟนอกนะครับ ที่มีถามมานะอันดับแรกเลยคือกระบี่นะครับกระบี่ โอ พี ยังไงกระบี่เนี่ยเป็นอาชีพที่โจมตีพลิ้วไหว skill ระยะใกล้ถึงกลางมี ซี ซี ทำให้ศัตรู slow กระเด็นลอยลุกล็อกขามีทุกอย่างแม่งเลยนะ คือเอาง่ายๆว่าเป็น skill คือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอะล้มเมื่อไหร่คือตายแน่นอน ค่อนข้างที่เป็นอาชีพที่ ซี ซี เยอะที่สุดแล้วครับในบรรดาห้าอาชีพก็เอาตรงๆเลยคือโกง ถ้า บี วี พี หนึ่งหนึ่ง นี่คือโกงสุดแล้ว เอา เอาไปลงดันตีบอสตีอะไรก็เล่นง่ายหมดนะสำหรับกระบี่ ก็อันนี้ก็อันนี้แนะนำสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยคือกระบี่นะครับ อ่าต่อไปอาชีพสายฟรีสายเติมน้อยที่ควรเล่นอีกอันหนึ่งก็คือกระบี่คู่ กระบี่คู่ดียังไงใช่ไหมครับโจมตีด้วยกระบี่บินครับสร้างความเสียหายด้วยอาวุธที่อยู่ในมือด้วยความรวดเร็วคือ อ๋อโจมตีระยะไกลอ่ะอารมณ์เหมือนไถไปอ่ะเอออารมณ์เหมือนไถไปใน Moonlight Blade นะครับโดย skill เน้นเป็นการโจมตีระยะไกลเป็นหลักมี ซี ซี ทำให้ศัตรูติด slow ล้มแต่ว่าไม่ขนาด เยอะเหมือนกระบี่นะสามารถเก็บพลังยิงยานเหมือนกันเลยเหมือนไทไปเป๊ะเลยนะ เอ่อลด cooldown skill ได้ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดเป็นใน war เป็นในสงครามอย่างเงี้ยกระบี่คู่ค่อนข้างดีเพราะว่ามันยิงไกลไงมันไม่ต้องเข้าบวกครับ ตีบอสตีอะไรในดันก็สบายนะ อันนี้ก็คือมีแนะนำเฉยๆอาชีพที่อาชีพที่เป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่ควรจะเล่นก็คือกระบี่กับกระบี่เอ่อกระบี่นะครับเพราะแล้วก็กระบี่คู่นะอ่าต่อไปอีกอาชีพนึงที่ขาดไปได้เลยไงก็ต้องรับ จะเติมน้อยจะเป็นสายฟรีเขาก็รับอยู่ดีก็คือพินนะครับพินในที่นี้เออในเกมนี้ก็คือพระนั่นแหละ เอาไว้ฮิวอะอารมณ์เหมือน Moonlight Blade อะมี buff มีดีดพินมีอักษรมีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ อ่ะก็จบไปในสามอาชีพนี้ครับสามอาชีพนี่แหละที่หมีจะบอกว่าสายฟรีสายเติมน้อยควรเล่นครับเพราะว่าเล่นไปยังไงคนก็รับแน่นอนแล้วก็โดยส่วนตัวอาชีพมันค่อนข้าง โอ พี แต่หมีไม่ได้พูดถึงว่ามีมีดคู่กับพองไม่ดีนะพองเนี่ยยังไงก็ต้องมีเพราะว่ามันเป็นแท้งแต่คือ แท้งเนี่ยมันก็ต้องอัดหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเข้าไปแท้งแล้วตายเลยเนี่ยนักในปาร์ตี้คือแตกเลยหมีถึงไม่ค่อยแนะนำสายฟรีสายเติมน้อยไงแต่ถ้าเกิดเป็นสายสายเติมหนักเนี่ยเล่นอะไรก็โหดหมดครับอ่าต่อไปมีดคู่มีดคู่ พี วี อี ไม่ค่อยดีนะแต่ว่า พี วี พี เก่งนะครับ มีดคู่จุดเด่นก็คือมือสังหารในการโจมตีระยะใกล้เน้น damage มีพิษรุนแรงและสามารถหายตัวได้มีความว่องไวและสร้างความเสียหายได้สูงมากโจมตีระยะใกล้นะครับแน่นอนมันเหมาะกับการ พี วี พี มากกว่าไม่ค่อยเหมาะกับ พี วี อี เท่าไหร่ในส่วนมีดคู่นะแต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่แบบว่ากะจะเติมหนักๆก็เล่นมีดคู่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดกระบี่เติมหนักนี่ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ อ่ะก็ไม่มีแล้วครับคลิปนี้ก็ออกมาแนะนำสำหรับห้าอาชีพที่ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยควรเล่นสรุปก็คือกระบี่กระบี่คู่แล้วก็พินนะครับเล่นไปยังไงคนก็รับ อ่ะยังไงก็มาเจอหมีได้นะครับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ยังไงก็ขอให้คนเล่นเกม Joy of Life อย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ